สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็เตรียมพื้นที่นะครับ ตรงจะเอาไว้นะครับ ผมก็ถางป่าเรียบร้อยนะครับ มื้ออื่นนะครับ ผมก็สิไปเฮ็ดงานดึงกำแพงอีกนะครับ สิให้แมคโครมาเคลียร์หม้องนี้ให้นะครับถมดินหม้องนี้ขึ้นให้นะครับ ให้มัน slope นะครับ ผม ก็สำหรับตัวบ้านนะครับ ผม เริ่มโล่งแล้วนะครับ <laughs> เกือบแล้ว สำหรับตัวบ้านนะครับ ผมก็เริ่ม โอเคนะครับใส่เรือใส่ล่างเรียบร้อยนะครับ ผมก็เคลียร์เรือเคลียร์ทางนะครับ ผม แมน มูนี้กันไว้ถางห้องเคียน มาเรียนยังพามูนั่นมันก็ฉีซ้ำได้ใหม่มันใหม่อ่อน มันบ่คือใหม่เกีย ต้นนั้น ต้นลิ้นฟ้าได้นั่น เออ ได้ ผ้าต้นเผาก็ได้ต้นเผาแล่นไหนกัน จะประมาณนี้นะผมสำหรับหน้างานนะครับ ต้นเผาเราเหนียวที่สุดแล้ว กะมือแรกหกนะครับ หกเลยนะครับผมจากจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับไปพุ่นนะครับหก ก็เริ่มทางเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับตัวบ้านนะครับผมก็เอาขึ้นเรือขึ้นล่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับผม
เสาไฟฟ้าตัวนี้อะ
อืม
ที่ได้อยู่ออกนี่
เดี๋ยวจะบอกเขาจัดการ เดี๋ยวจะบอกเขาเห็ด
ที่กลๆทางนั้นเขาอยู่เลย
บอลเปียงแห้งเขา เปียงแห้งเขา ให้เขามาเห็ดเอา
ทำหัวสวยเต็มๆเลย มันอย่างนี้ก็มีเงิน ตัดสายไฟเนาะ
กะวางช่วงเช้านะครับผมเจ้าของเครนก็มาเมืองของน้ำแล้วนะครับ เมืองการจะยกแล้วนะครับ ก็ตกลงราคากันเรียบร้อยนะครับผม การ เครนอาจจะเป็น โมเมนต์พรุ่งนี้นะครับถัดพรุ่งนี้ไปนะครับ สำหรับย้ายห้องน้ำนะครับผม มื้ออื่นนะครับผมก็สิไปหา เฮ็ดงานน้อยๆก่อนนะครับดึงกำแพงนะครับผม โอ้จากเราไอ้ไสเราลืมเหรอ เราลืมแล้วแนวเราเทศน่ะ เราลืมแล้ว
นี่โอ้จบจริง จะมองใส่ถึงนี่สิ มันจะต้องรถบ่เลยเอาลงมาอยู่บ่ดำไม่ไฟเอาลงมาอยู่
ก็สำหรับมื้อนี้นะผมก็สิกลับบ้านพักผ่อนนะครับแม็กแม็กเอาแยกแน่น ก็เคลียร์ทางเคลียร์อย่างเรียบร้อยนะครับผม เริ่มโล่งแล้วนะครับ ก็ปั๊มต้นไม้ปั๊มต้นพร้าวปั๊มต้นอิหยังออกหมดแล้วนะครับผม ก็เก็บอุปกรณ์ที่จะไปใส่งานดึงกำแพงนะครับผมขึ้นรถนะครับ ไม่หันละบ่หนักมากมายดอก <coughs> ถ้าลงเฉยๆ เอาแต่ของอันที่เราสิได้ไปย้ายดึงกำแพงอะ กับหมู่อันไฟฟ้า มีมันไปหยัง ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสนใจติดต่องานนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ดครับรับงานทั่วไทยนะครับ จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนเป็นโบสถ์เป็นศาลานะครับผมสามารถดีดย้ายได้หมดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ